สวัสดีค่ะ Bookylicious by ดอกเตอร์ On ค่ะ คลิปนี้นะคะอยู่ในธีมพาเด็กๆไปเที่ยวประเทศอังกฤษค่ะ ซึ่งวันนี้ก็จะพาไปเที่ยวประเทศอังกฤษผ่านชีวประวัติของคนที่แต่งเรื่อง Narnia นะคะ Narnia อันนี้ก็จะเป็นรูปจาก The Lion, the Witch and the Wardrobe นะคะ ที่เปิดเข้าไป คนนี้ก็คือ C S. Lewis นะคะ ดูซิว่าเขาได้รับแรงบันดาลใจมาจากไหนนะคะ นี่จะเป็นชีวิตของ Lewis ตอนเด็กๆนะคะ จริงที่มาว่าทำไมชื่อ C S. Lewis มาจากไหนนะคะ ค่อนข้างเป็นครอบครัวที่ชอบอ่านทีเดียวนะคะ ที่มา มันจะมีหน้าหนึ่งที่อยากเปิดให้ดู นี่นะคะ Jack's Cousin เขาก็ตอนเด็กๆโดนเรียกว่า แจ็คนะคะ บอกว่าเขาก็เคยมีประประสบการณ์ในการที่ไปนั่งอยู่ในตู้เสื้อผ้านะคะ แล้วก็เล่านิทานให้กันฟังนะคะ ก็เลยเป็นที่มาว่าเฮ้ยตู้เสื้อผ้าเปิดออกไปก็จะไปเจอ Land of Narnia นะคะ ไปออกไปรบด้วยนะคะ ในสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง แล้วก็ไปสอนอยู่ที่ออกซฟอร์ดนะคะ แล้วเขาก็รับ evacuee ก็คือเด็กๆในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ย ช่วงที่บอมมันลงที่ลอนดอนนะคะ เด็กๆก็จะถูกอพยพออกจากลอนดอนไปอยู่ชานเมือง อันนี้เป็นเรื่องจริงในสมัยนั้น ซึ่ง C S. Lewis เมื่อตอนที่เขากลับมาเป็น professor ที่ออกซฟอร์ดเนี่ย เขาก็รับเด็กๆจากลอนดอนนะคะ มาอยู่ด้วยนะคะ เพื่อให้เด็กๆปลอดภัยจาก จากอันตรายต่างๆนะ แล้วเขาก็เริ่มถามว่ามันมีอะไรอยู่ใน มันมีอะไรอยู่ในตู้นี้ไหม เด็กคนนี้เขาก็ถามเด็กที่มาเป็นผู้อพยพอยู่ที่บ้านนะคะ ก็เป็นจุดจุดประกายนะคะ แล้วเขาก็ยังเป็นเพื่อนกับ เจ อาร์ อาร์ Tolkien ซึ่งก็คือคนที่เขียน The Lord of the Ring นั่นเองนะคะ ก็เป็นอาจารย์ที่ออกซฟอร์ดเหมือนกันนะคะ นี่ที่มาว่าทำไมนะ เขาถึงเขียนเรื่องได้ช่างมีจินตนาการอันบรรเจิดเหลือเกินนะคะโอเคค่ะ เล่มนี้นะคะ ถ้าบ้านไหนชอบ Narnia หรือวางแผนว่าจะอ่าน Narnia ให้ลูกฟังแนะนำค่ะ